เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่านะครับอาร์เซนอลพร้อมที่จะแย่งตัวชูเอาคันเซโลหากบาร์เซโลนาไม่สู้ค่าตัวที่แมนซิตี้ตั้งเอาไว้นะครับแบ็กทีมชาติโปรตุเกสไปเล่นให้กับเจ้าบุญทุ่มด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับโดยทำไป สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสอง เกมในลาลิก้านะครับโดยทางทีมดังจากสเปนนะครับหวังได้ตัวไปร่วมทีมอย่างถาวรนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแมนซิตี้พร้อมจะปล่อยคันเซโลในซัมเมอร์นี้แต่วางค่าตัวนักเตะไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งทางบาร์เซโลนาสู้ไม่ไหวจากปัญหาการทางเงินของพวกเขานะครับจากรายงานของเดอะซันระบุว่าอาร์เซนอลพร้อมที่จะสอดมือเข้ามาแย่งตัวแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและแบ็คซ้ายโดยทางมิเกลอาร์เตต้านะครับผมหวังใช้ความสัมพันธ์เมื่อทำงานด้วยกันนะครับโน้มน้าวให้ย้ายมาร่วมทีมนะครับคันเซโลลงเล่นไปแล้วทุกรายการให้กับแมนซิตี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เกมทำไป เก้า ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์นะครับปัจจุบันมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับโอเคครับ